วันก่อนอะได้ชุด xmax ไปอะขาดท่อใช่ไหมวันนี้ก็เลยไปหาท่อมาให้แล้ว เห็นไหม
เออ
กล่องอะไร
กูจะรู้ไหมล่ะ
เอาไปเปิดดูสิ
หาอะไรมาให้กูเสียตังค์อีกแล้วป่ะดิ เฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่ตังเปล่าเลยนะ
ผมไม่แกล้งกูใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้แกล้งแค่นี้ใช่ไหมชอบ
ถูกใจไง
อย่าลืมไปจ่ายตังค์กันนะไปจ่ายตังค์กันนะ โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในช่องป๋าเฟรม 90 องศาเลยนะผมวันนี้เรามายึดช่องอีกแล้วใช่ไหมเจ๊แพรวันนี้มาบ้านป่าก็คือวันก่อนอะที่ได้ชุด
ใช่
xmax ไปอะ
อืม
มันขาดท่อใช่ไหม
เออ
วันนี้ก็เลยไปหาท่อมาให้แล้วแต่ไม่รู้จะถูกใจเขาหรือเปล่านะเจ๊แพรคิดว่าไงวันนี้คือ
ของใหม่มันก็คงอยากได้ชอบ
แต่วันเนี้ยเราซื้อให้เขาคือแบบว่าอันเนี้ยไปได้มาถูกมากนะทุกคนไม่กี่พันเองแต่ก็ไม่รู้ว่าสภาพจะถูกใจหรือเปล่าแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนอะป่า
เออ ข้างบน
ข้างบนยังไม่ตื่นเหรอ
ยัง ระดับนี้แล้วเคยตื่นเช้าเหรอ
ไม่น่าเคยอ่ะ นี่คือหนักมาบีบแต่หน้าบ้านกะว่าเอ้ยให้ตื่นเอากลายเป็นเจ๊แพรมาเปิดบ้านให้คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเจอกันเราจะต้องเล่นบทโหดแต่วันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเขาใส่ไม่ได้เราจะเอาคืนเราจะเอาไปขายเหมือนเดิม ไหน เอา
เฮ้ย อะไรอ่ะ
วันนี้
อะไรอ่ะ
วันนี้
เอาไปไหน
วันนี้
อ่ะ
วันนี้
ไปไหน
โอ้เตะ
เอา
ลง
เฮ้ย เดี๋ยวดิ
ลง
อะไรอ่ะ
ลง
เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย
ลง ลง
เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย
วันนี้นัดกี่โมงบอกว่าเอ้ยวันนี้เดี๋ยวพาไปกินข้าวไปกินโน่นไปกินข้าวกันตอนเช้า
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้ขี้ อะไรของมึงนี่
ลงไป ลงไป
เดี๋ยวดิ
ลงไป ไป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 หน้าบ้านเลยไปหน้าบ้าน
ไปทำอะไรมึงไปทำอะไรเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแกล้งอะไรกูอีกแล้ว
เอาไม่ได้แกล้งเอา
เดี๋ยวนี่กูยังไม่ได้ทัดให้ตื่น เลย
มันเออลุกเอา ถือไว้เอา ไป
เอาแล้วมึงถ่ายคลิปอะไรอีกเดี๋ยวเกมมึงมาที่อะไรแต่เช้ากูยังไม่ได้อาบ
โอ้ยบอกว่าให้ไปเจอบ้านนู้นแต่เช้าไม่ไป
น้ำเลย
เห็นไหม กล่องอะไร
กูจะรู้ไหมล่ะ
เอาไปเปิดดูสิ
หาอะไรมาให้กูเสียตังค์อีกแล้วป่ะดิ
นี่เอามะม่วงมาฝาก ก็เปิดตัวเองเปิดตัวเองคือแบบว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อันนี้ผมสั่งมาโอ้โหลาซาด้าเลยเนี่ย
เฮ้ย ท่อคันไหนกันเนี่ย
เอาจะขนาดไหนกันก็ดูขนาดดิดูขนาด
เอาอีกแล้ว
ดูขนาดก่อน
ถ้วยคอไทยเทได้สัตว์
บอกแล้วลาซาด้าแท้
อันนี้มึงให้กูจริงหรือยังไงเนี่ย
เอาให้ก็แบบวันนั้นแกล้งแบบว่าเห็นคนเอ้ยรถพังเปลี่ยนท่อเอาแป้งใส่รถพัง
เราเลยซื้อให้
นี่สั่งมาให้
จริงไหมเนี่ยแพร
เมืองจีนเลยเนี่ย
เมืองจีน
เอาลาซาด้าไง
เอาดีๆของก๊อปเหรอ
ของก๊อปแท้อ้วน ของก๊อปแท้
เอาดู
โอ้สัตว์ได้ใหญ่ไปเลย
ผมแจ้งกับช่างอ่านมาไง
เอา
เอาก็ชุดนั้นก็ของช่างอ่านไง
แล้วชุดนี้อ่ะ
เอาก็สั่งตรงสเปคแต่บอกช่างอ่านเอาจากลาซาด้านะช่างอ่านแต่บอกโอเคจัดให้ตอนนี้รู้บอกไปกี่พันเอง
โอ้ย
ปกติเขาซื้อกันโอ้หลายหมื่น
ใช่เหรอ
อ้าวแกะดูแกะดู
แกะก่อนดิ รายการ
นี่เขาแถมมาให้ด้วยเห็นไหม
เอ้าจริงดิ
เอาทิ้ง
ดูของดีเว้ย เฮ้ย
อะไร
ไอ้นี่มันจุกอุดไม่ใช่เหรอ
ก็แบบว่าเนี่ยเผื่อเจ๊แพรว่าเสียงมันดังใช่ไหมก็เอาอันนี้อุดไปมันจะลดเสียง
อ้าวแล้วสรุปว่ารถกูอัพนี่มันตรงสเปค78เลยเหรอ
เอา78ก็สั่งมา78ไงปลายคาร์บอนนี่เห็นว่า
ปลายคาร์บอนเหรอ เย็ด
โอ้คาร์บอนสนเจนแท้เนี่ยเห็นไหมล่ะ
สนเจน
เงา
เฮ้ยกูว่างานมันดีอยู่นะ
ใช่เหรอคาร์บอนแท้ต้องไม่ไหม้ไฟเอาไฟมาจุดดิ
เฮ้ย work
เอาเดี๋ยวจริงผมพิสูจน์มาแล้วถ้าคาร์บอนแท้ต้องไม่ติดไฟ
เอาแล้วถ้าไม่แท้อะ
ถ้าไม่แท้ก็ไหม้ดิ
กล้าปะล่ะ
เอาปะล่ะผมยกให้แล้วไงท่อเนี้ยเขาเป็นของป่าแล้วแต่ป่ากล้าปะล่ะเอาสิผมกล้าเผาอยู่แล้ว
มึงว่ามันถ้าของแท้มันจะเป็นยังไงแบบว่าของแท้แบบทำ
คือไฟมันก็ลุกก็แหละแต่ผ้ามันจะไม่ไหม้เลยแต่เรซินเนี่ยที่อยู่เงี้ยไหม้แน่นอน ไหนดมดมนี้ของใหม่ปะ
แกะกล่องเลย
ใช่เหรอคือเดี๋ยวทุกคนเอาอันนี้ผมมอบภารกิจอย่างหนึ่ง
แล้วทำไมไม่เห็นมีลายมีอะไรเลย
นี่มันอยู่นี่ถึงได้บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเซินเจิ้น
เซินเจิ้นอาแพรมาเดี๋ยวให้แพรมาดูได้แปะ
นี่อยู่ข้างบนนี่นี่
ใช่ที่ไหนล่ะ
ไม่อยู่สักที่อ่ะก็ป่าก็ไปเลือกแปะเอาแปะแนวนอนก็ได้
เอา
แต่อันเนี้ยที่บอกว่ามันเป็นเซินเจิ้นเพราะอะไรเพราะว่าอาคาถ้าเป็นของแท้อ่ะมันมีแต่บิ๊กไบค์เพราะว่า
ไม่ซื้อกูแท้มาเลยอ่ะทั้งนั้นอ่ะ
โอ้รถป่าลูกมันลูกเท่าไข่ติ๋งหมาลูกกระติ๋งหมาคือแบบว่าถ้าซื้อของแท้มาป่าต้องใส่ลูก85เอาปะล่ะ
กูยังไม่มีปัญญาซื้อลูก85เลยเฮ้ยกูว่าคอไม่เข้าคอเก่ากูเอาบล็อกดีกว่าบล็อกอะไรวะ
แรงไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย
ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ผมเอาท่อคืนนะ
อย่า อย่าดูถูก
อ่ะถ้าเปลี่ยนผมเอาคืนนะ
มิวอกกี้คนจนเลย
แรงไม่พอเอาสิ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดูถูกแรงมือพี่ก็มี
นี่เอาสิ
ไอจัดแล้วใครก็รัดมาซะแน่นเลยเมื่อวานเนาะและเนี่ยสปริงก็ไม่รัดมาให้ด้วยทุกคน
รัดทำไมอ่ะ
โอ้โห โหแน่นจัดเลยเฮีย แน่นจัด เว้ย
วิธีมีเยอะแยะเอาใส่เข้าไป
เดี๋ยว
เนี่ย
กดมา
ต้นตีนมีไม่ทำอะไร เห็นปะ
ไม่พี่ลองภูมิน้องเขาดิ พี่อยากรู้ว่าน้องพี่เนี่ยจะช่วยพี่หรือเปล่าลองขำอะไรเกมลองเฉย แค่เนี้ย
แค่เนี้ย
โอ้โห
ปัญหาเกิดบอกแล้วท่อมันแน่น
มึงจะเพิ่มความยากให้กูแต่ละอย่างว่าไอเวน
ออกหรือเปล่า
ดูทรงละเดี๋ยวทุกคนครับขอเอาออกแป๊บนึงตัดกล้องรอเลยร้อน
2,000 years later.
ใส่ได้จนได้อะนะก็แบบว่ากลัวเอาคืนเหรอ
ไม่คือจะลองใส่ดูเฉยๆเพราะว่าพี่ไม่อยากใส่ปลายมันเสียดายปลายมันเป็นปลายไทเทร
ปลายอะไร
ไอ้ไม่ใช่คอเป็นคอไทเทส่วนท้ายก็เป็นท้ายคาร์บอนโอ้สวยว่ะ ชอบใจเลยเอ๊ะพี่ขอลองฟังเสียงหน่อยทุกคนคิดว่าเสียงมันจะเป็นไงอันนี้ ท่อมันเป็นรองรับ78นะครับผมแล้วก็อันนี้คอเนี่ยมันไม่ใช่คอของมันอันนี้คือผมลองฟังเสียงเฉยๆแล้วก็ลองขับนิดๆหน่อยๆแล้วกัน
ก็เหมือนเดิมแหละเพราะว่าเครื่องมันยังไม่แรงไง
เหมือนปลายมันใหญ่ไป ขอลองฟังเสียงเฮ้ยท่อมันสวยเข้ากับรถจังเลย
ตายอ่ะ
ก็อาจ82อาจจะเห็นกู
ไม่มีทาง
เฮ้ย
โม้มาก
มันก็ไม่แน่หรอก
เอาไป
เฮ้ยใจ
น่าจะได้โดนไล่ออกจากหมู่บ้านอีกไม่นานแล้ว ของใหม่จัดอ่ะ เจ๊แพรว่าไงเป็นคนขี้เห่อของใหม่ไหม
ใช่
สุดๆอ่ะ เสียงแบบนี้นะ โอ้โหโดนเป็นทุ่ง
โดนใคร
โดนผมนี่แหละ
โอ้ยจริง พอมันสวยจริงก็ขอบคุณน้องรักนะครับน้องรัก
จัดให้อันนี้ไม่ใช่ตังเปล่านะ
ผมไม่แกล้งกูใช่ไหม
ไม่ได้แกล้งไม่ได้โอไปเช็คบัญชีได้เลยตังผมเอง
สุดยอดมากขอบคุณน้องรักนะครับผมที่
ดีแล้วแหละมีเพื่อนทำงานเซินเจิ้นไงเอานั้นหลอกแล้ว
ฮะ เฮ้ยยังไม่ลอกอันนี้กู85นะก็สวยดีนะทุกคนเท่อยู่ถ้าสมมติว่าใส่ปลายด้วยก็ยิ่งสวยแต่ถ้าเกิดว่ายิ่งสวยในเกมก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีกนะครับ
อะไร
ส่วน82เนี่ยไม่เคยเห็นของชุดช่างอันเหรอ
ไม่เคยเห็นแต่เขาทำยกล้อไง
อ๋อช่างอันนะ
เขาเด่นยกล้อไง
กูคงจะไม่ออกตัวไงหรอกว่าไล่เม็ดดีๆหน่อยแต่ไม่ใช่ไปไล่เม็ดเบาซะขนาดนั้น
กูจะช่างอ่านแล้วจะช่างอ่านส่งเม็ดเทพเจ้ามาให้
โอ้โห มึงนี่เหรอไอ้เหี้ยโอเคทุกคนก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับนี่นะตามนั้นแหละ
แค่นี้ใช่ไหมชอบ ถูกใจ
ถูกใจไง
อย่าลืมไปจ่ายตังค์กันนะไปจ่ายตังค์กันนะไปจ่ายตังค์กันนะ
อะไรของพวกมึงเนี่ยเห็นแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยอะไรของพวกมึงอีก
ผมออกบอกว่าผมออก
ไม่
ผมออกให้คือส่วนหนึ่งไง
โอ๊ย
โอ้โหดูดิครับทุกคนเป็นไงแล้วแบบ ขี้บ่นว่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็เจ๊แพรอย่าลืมไปเคลียร์ค่าเครื่องนะนั้นไปเคลียร์เอาเองนะ30,000
ขี้โวยวายสุด
กว่า 50,000 กว่าไม่ถึง 50,000
อยากได้ให้มันจ่ายเองแค่นั้นแหละ
แหละอยากให้จ่ายเองโอเคครับคลิปนี้ก็ใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมเล่นเกมที่ลิงก์ด้านล่างไปครับวันนี้ไปแล้วมาเซอร์ไพรส์พอแล้วเดี๋ยวต่อไปแกล้งกันเต็มๆเลย เจอกัน